โครงสร้างส่วนนี้มันไม่มีคนดูแล แล้วพอดีมันเป็นช่วง เรียกว่าต่อ นะครับของ การที่เราจะทำ online marketing ผมก็เลยเข้ามาแทรกในจุดนี้ เพราะฉะนั้นถ้าผมชวนให้หมายความว่าคนที่เขาสนใจจะทำเขาจะได้เครื่องมือเอาไปใช้ด้วย เขาถึงทำ คราวนี้เครื่องมือเขามีอะไรฮะ มีแอปตัวเดียวก็พอแล้ว ซื้อจากไหนก็ซื้อจากคนที่ จ่ายแล้วแจกไงฮะ เพราะฉะนั้นมันไม่ใช่กิฟฟารีนอย่างเดียวไงเดี๋ยวกิฟฟารีนเป็นแค่กิฟฟารีนโมเดล เดี๋ยวก็มี โอ โอ โมเดลนะ เดี๋ยวก็จะอาจจะมี ค่ายไหนก็ได้ที่เรา contact เข้าไปนะครับ ซึ่งก็ก็มีอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าผมทำให้เขาไม่ได้ ผมต้อง เข้าไปแค่ research เฉยๆ อันนี้แค่อันเดียว เมนูแรกกลับมาที่บ้านก็คือกลับมากลับบ้าน สินค้าและบริการเมื่อกี้ผมเปิดให้ดูแล้ว ผมเข้าใจว่ายังไม่ได้ลิงก์ก็ ลองเช็คดูก่อน บางทีก็ ต้อง ผ่านไปก่อนนะกลับบ้านก่อน ดูว่า ส่วนลดพิเศษคืออะไร ถ้าเกิดโดยทั่วไปแล้วของกิฟฟารีนก็คือแผนธุรกิจ แผนธุรกิจผมทำไว้เยอะมากเลยนะครับ หมายถึงการอธิบายที่ละเอียด นะครับของกิฟฟารีนนะครับ แต่ตอนนี้ยังไม่เปิดในเวลาหมดนะฮะ ก็ ภาพกิจกรรม ภาพกิจกรรมมันก็เหมือนกับว่า นะครับ มันก็มี motivate อยู่พอสมควรเหมือนกัน นะครับ ซึ่งถ้า ถ้าเป็นผม ผมจะมีภาพเยอะมาก เยอะมากเกินไปเนี่ย เว็บมันหนักครับ ต้องระวังเหมือนกัน เรื่องเว็บไซต์ของบริษัทกับเว็บไซต์ของเราเนี่ย ตอนนี้ก็ต้องบอกว่า ยังไม่เน้นนะผมก็ก็ใส่มาให้พวกเราดูคร่าวๆ นะครับ เว็บของบริษัทเองเนี่ย คลิกไปเนี่ย คือเนื่องจากเราทำธุรกิจเราต้องเช็คยอดตลอดเนี่ย ถ้าเราทำจริงจังนะ เว็บบริษัทนี่สำคัญ นะครับขณะเดียวกันเว็บไซต์ของเราถ้าเกิดเราเป็น โอ เนี่ยเว็บเราก็ ก็จะมีลิงก์ไปที่ที่เว็บหลัก เพราะฉะนั้น คนที่เป็น เอส เอ็ม อี เนี่ย เขาก็อาจจะต้องซื้อเว็บ เพราะว่าแอปเนี่ยมันบรรจุเนื้อหาเขาไม่เยอะ นะครับ ตรงนี้เราผ่านไป ผมจะมาพูดเรื่องสุดท้ายให้พวกเราฟังนะครับ เรื่องสุดท้ายก็คือเรื่องของ การตลาด ธุรกิจแจกแอปนั่นเองนะครับ การตลาดของธุรกิจแจกแอป ผมผมพูดให้ฟังคร่าวๆนะครับ ด้วยสี่เมนูนี้ ลองพวกเราลองดูสิครับ ดูแล้วพวกเราจะรู้สึกเลยว่าไม่รู้เรื่อง ลองอ่านนะใจตรงกันและอะไรอีกฮะ ใจตรงกัน มันเรื่องอะไรกับใจตรงกัน สนใจแล้ว มันยอดมาก แล้วไงต่อ ภาษานี้ไม่รู้อะไร ดีไม่ดีก็ไม่รู้ล่ะ แต่ว่า เวลาทำเนี่ยนะ ผมเป็นคน ผมเป็นคนมีความสุขกับการทำงานนะ ต้องบอกก่อน เพราะฉะนั้นเวลาผมคิดคำอะไรพวกเนี้ย มันไม่ต้องคิดไง มันอยากเขียนก็เขียนเลย ไม่ไตร่ตรองด้วยนะครับ ที่ไม่ ไม่ต้องไตร่ตรอง เพราะว่าเจตนามันดีไง ก็ฉันก็จะของฉันอย่างเงี้ยนะครับ อ่ะ ใจตรงกัน คราวนี้ใจตรงกันเนี่ย ลองคิดดูใจตรงกัน คืออะไร อันนี้ต้องบอกก่อนนะครับว่าที่ผมเขียนเนี่ยอาจจะดูเยอะๆ แต่จริงๆเดี๋ยวข้างล่างจะมีปุ่มให้เป็น เป็นวิดีโออธิบายนะครับ เพราะฉะนั้นยกใจให้ตรงกัน ใจตรงกันจะเริ่มมีการยกใจละ ยกระดับจิตใจละ ยกระดับให้คนไทยธรรมดามีรายได้อย่างมืออาชีพนะครับ ด้วยการใช้ระบบและเงินทำงานแทนเรา เห็นไหม อันนี้มันจะเป็นการย้ำเลย คนจะไม่ค่อยกล้าพูดตรงๆเลยว่าใช้เงินทำงาน แต่พวกเราต้องใช้อะ จะมาบอกว่าบาทนึงก็ไม่กระเด็น มันก็ไม่กระเด็นเข้าเหมือนกันนะ ในเมื่อมันไม่กระเด็นออก คือถ้ามันกระเด็นออกไปบาทนึงออกมา แล้วกระเด็นเข้ามาสิบบาทก็โอเคนะ มันไม่ใช่กระเด็นแค่เข้ามาวันนี้วันเดียวไงฮะ วันนี้อาจจะกระเด็นออกไปสิบบาท อาจจะเข้ามาแค่สิบเอ็ด แต่พอเดือนหน้าเนี่ยยังกระเด็นออกไปสิบบาท แต่เข้ามาเนี่ยมันอาจจะสามสิบแล้ว เพราะว่าสิ่งที่เข้ามามันกลายเป็นเครื่องจักรทำเงิน แล้วเครื่องจักรทำเงินจะถูกมัดด้วยเงื่อนนะครับ เงื่อนอะไรฮะ เงื่อนไขบังคับให้รวย เงื่อนนี้ใครๆก็ ก็อยากได้ แต่มัดไม่เป็น ผมจัดการให้นะครับ การันตีครับ ผมวางเงื่อนไขตรงนี้เนี่ยนะครับ บังคับหน้าและบังคับหลังเนี่ย ได้ผลแน่นอน ได้ผลแน่นอน ยิ่ง ยิ่งเรามีนะครับ เรามี Rule Manager นะครับ เรามี สิบ ยี่สิบ สามสิบ เนี่ย ไม่ต้องห่วง การต่อไปกิ่งยังไงก็โตนะครับ นั่นขนาดเราเพิ่งเริ่มนะครับ ผมจับได้เลยว่าอันนั้นถูกทางแน่นอน ส่วนแนวคิดเนี่ยนะครับ อันนี้ต้องบอกว่าเป็นเรื่องแนวคิดนะ คุณกรองคนจาก Facebook และจากสังคมออนไลน์อื่นๆ มาสู่การตลาดชุมชน ที่มีแอปเนี่ยนะครับ เพื่อ เพื่อให้เพื่อนเนี่ยนะ มีประโยชน์ต่อกันจริงๆ ไม่งั้นเนี่ย เพื่อนมันเฝือไปหมดอะ มีเพื่อนอยู่ สองพัน คน รู้จักกันจริงๆ ไม่ถึง สิบ คน มันเฝือไปหมด ไร้ประโยชน์ เพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งไปทำการตลาดไกลตัว เอากรองมาจากใน Facebook ก่อน แล้ว relation ให้ไว ขณะเดียวกัน โยนเงินไปก็เล็กๆ ไปให้เงินมาทำงานสิ ไปลงโฆษณา แล้วเอาคนที่อุปสงค์อุปทานมาเจอกันเนี่ย สมัครเลยซื้อเลย ยังไงคนก็เข้ามาทุกทางครับตอนนี้ วิธีการสร้างโซเชียลชุมชน ผู้ใช้แอป ก็นี่คือ Directory นะครับ ทำให้ Directory เนี่ยนะครับ เป็นที่รวมของลูกขายทั้งหมด เพราะนั้นจะเกิดสังคมที่ใหญ่ สังคมที่ใหญ่ก็จะเกิด traffic อย่างเช่น Facebook เนี่ยแหละ ก็เกิด Facebook Traffic คราวนี้ของเราเกิดเนี่ย เกิดสมาชิกที่ใช้แอปนะครับ รวมกันอยู่ใน Directory ก็เป็น Directory Traffic เนี่ย เพราะฉะนั้นเหมือนกับ Facebook เนี่ย ขายโฆษณา Directory ก็ขายโฆษณาเหมือนกันนะครับ แต่ตรงนั้นมันเป็นระยะระยะยาว แต่ผมเชื่อว่านะครับ ผมเชื่อว่าโอกาสที่จะไปถึงตรงนั้นเนี่ย ไม่นานนักนะครับ ส่วนเรื่องของจริงใจที่ใจตรงกันเนี่ยนะ เพราะฉะนั้นมันต้องจริงใจต่อกันนะครับ ก็จะมีทั้งแอปทั้งเว็บที่เอาไปแจก แล้วแจกเนี่ยของมูลค่าเป็นหมื่นนี่แสดงว่าจริงใจนะ ไม่ซื้อไม่เป็นไร อยากมีรายได้เขาจ่ายก็ได้ ตอนนี้ยังไม่อยากมีรายได้จากตรงนี้ก็ยังไม่ต้องจ่ายก็ใช้ไปก่อน เพราะฉะนั้นกลไกมันก็จะไม่ run ให้ กลไกในเรื่องของการ report ไม่ run ให้อย่างเดียว ที่เหลือคุณก็ได้แอปไปใช้อยู่แล้ว คราวนี้ใครๆก็ใครๆก็อยากมีแอปใช้ แต่ถ้าแอปใช้แล้วกลไกไม่ทำงาน มันได้แค่ของเล่น แต่ถ้าคุณจ่ายปุ๊บเนี่ย คุณได้ของใช้ แล้วสร้างรายได้ได้นะ เพราะฉะนั้นกลยุทธ์เนี่ยก็คือ จ่ายแล้วแจก การขายให้มีการจ่ายก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นการจ่ายและแจกเนี่ยนะครับ ใช้ term payment เป็นตัวกำหนดสิทธิ์ในการรับรายได้ เพราะฉะนั้นถ้าคุณจ่ายรายปีคุณได้สี่ชั้น หกเดือนคุณได้สามชั้น จ่ายรายสามเดือนได้สองชั้น จ่ายรายเดือนได้หนึ่งชั้น เห็นไหมไม่ได้ตัดสิทธิ์ใครนะครับ แล้วก็สบายใจได้เลยว่า ธุรกิจเนี่ยเป็นธุรกิจที่คุณไม่ต้องเล่ขาย เพราะมันเป็นธุรกิจไม่ขายแต่ขาย หมายความว่าคุณแจกไปเถอะ แต่ในการที่คุณแจกเนี่ยมีผมเป็นคนขายให้นะครับ แล้วเงื่อนไขดีคุณสมบัติดีๆเนี่ย มันจะทำให้เกิดการซื้อ เพราะฉะนั้นนั่นคือการไม่ขายแต่ขาย มียอดซื้อแน่นอนนะฮะ การแบ่งปันนะครับ นี่คือสังคมแห่งการแบ่งปัน คราวนี้แบ่งปันแต่สมมุติเราแชร์อย่างเดียวเนี่ย เดี๋ยววิดีโอตลกสนุกคลิปต่างๆอย่างเงี้ย อันนั้นมันแบ่งปัน แต่มันไม่มีการแบ่งปันรายได้ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยทุกคนจะแจกนะครับ ระบบจะเชิญชวนให้ผู้รับแจกเนี่ยสนใจอยากที่จะแจกต่อ อันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญจริงๆนะครับ อย่างเช่นสามเมนูท้ายเมื่อกี้เนี่ยที่เราดูอยู่เมื่อกี้เนี่ยนะ อันนั้นคือกระตุ้น กระตุ้นให้คนรับแจกเขาอยากแจกต่อ เพราะอะไรหนึ่ง คุณส่งต่อง่ายด้วยมือถือสองคุณส่งต่อง่ายด้วยเครื่องมือฟรี ในออนไลน์ สาม นี่เอง คุณสามารถที่จะเรียนรู้กลยุทธ์ต่างๆจากนี้ อันนี้นะครับสี่แท็บเนี้ย นะครับสี่แท็บ panel เนี้ย นะครับใจตรงกันอ่ะสมมติว่าคุณอธิบายตรงนี้ก็เกิดความสนใจแล้ว ที่สนใจก็คือเรื่องของ รายได้ตรงนี้คือจริงๆคือเรื่องของรายได้ผมจะมีตารางต่อลงมาให้นะครับในเรื่องของ เอ่อ รายได้ คอมมิชชั่นแล้วก็ ชั้นลึกต่างๆนะครับคราวนี้พอมันยอดมากเนี่ย นะครับมันยอดมากนี่ หมายถึงฟีเจอร์หรือว่าคุณสมบัติของแอป ซึ่งผมก็จะแยก ว่าถ้าคุณต้องการ branding อ่าคุณจะอยู่ในเมนูหลักด้านหน้าถ้าคุณต้องการที่จะ ทำการ ติดต่อ นะครับคุณจะต้องแจก คุณจะต้องใช้เมนูไหนถ้าคุณต้องการดู report คุณใช้เมนูไหนอันนี้จะอธิบายนะครับแต่ว่าผมยังพิมพ์มาไม่ทัน ก็พอคนอ่านแล้วแบบ โอ้มันมีถึงทำโฆษณา directory โอ้มันยอดมากเลย อนาคตรุ่งโรจน์ก็คือมันยอดมากจริง นะครับแต่เดี๋ยวใส่ขยายความให้ แล้วก็ถามแล้วไงต่อ เอาแล้วไงต่อก็ซื้อสิครับ นี่คือบทสรุปว่า คุณต้องรีบซื้อนะแล้วคุณจะซื้อในในสิทธิของเลเวลไหนก็ซื้อซะ แล้วรีบแจก เพราะเพราะมันเป็นการ มันเป็นสังคมแห่งการแบ่งปันรายได้ คุณแจกคุณมีคนในเครือข่ายของคุณเหมือนอย่างผมมีคนในเครือข่ายกิฟฟารีน สองพัน กว่าคนอย่างเงี้ย คุณแจกอะคุณจะหา สองพัน กว่าคนยากกว่าผมไหมล่ะ ขณะที่ผมเองเนี่ย ต้องตะลอนตะลอนไปชวนคนนะตอนนั้นทำออฟไลน์นะ เสร็จแล้วคนในออฟไลน์เนี่ยก็ต้องไปชวนญาติชวนพี่ชวนน้อง นะครับผมยังมี สองพัน กว่าคนแต่ถ้าแจกเนี่ย จาก สองพัน มันน่าคูณด้วยห้าได้มั้งเพราะมันของแจกอะ ถูกไหมครับเพราะนั้นไม่ต้องกลัวว่าคนจะไม่เป็นหมื่นเป็นหมื่นแน่นอนในเบื้องต้นเนี่ยนะครับตั้งเป้าเป็นหมื่นนะครับเรียกว่าปีนี้แหละ แล้วก็ขยายไปเรื่อยๆ ทำตัวนี้ใหญ่นะครับบอกได้เลยว่าใหญ่แล้วลองดูว่า ในโครงการรายได้ยั่งยืน ถ้าคุณมีกิฟฟรีนเป็น เป็นแหล่งเงิน โอ้โหในแต่ละเดือนเนี่ยคุณมีช่องทางรายรับตลอดแล้วทำงานง่ายครับทำกิฟฟรีนเนี่ยไปชวนเขา บางทีเขาไม่คุยด้วย พอดีเขาเห็นเราทำกิฟฟรีนเนี่ย มันจัดเกรดเราทันทีเลยนะ ผมนี่โดนบ่อยนะครับ เพียงแต่ว่ามันอาจจะ เรียกว่าเป็นข้ามวอร์ดมาเยอะไง เนี่ยเฮ้ยเนี่ยสุทธิพงษ์เนี่ย พี่เขาทำกิฟฟรีนอยู่ โอ้ครับสุดยอด ถ้าเราไปต้านในตัวเราเองด้วยนะครับมันจะไปไม่ค่อยเป็น แต่เราสนับสนุนตัวเลย เขาก็ยังไม่เชื่ออีกนะว่าทำกิฟฟรีน โอ้เป็นผู้บริหารในบริษัทแม่เขาบอกเป็นผู้บริหารในบริษัทกิฟฟรีนใช่ไหมไม่ใช่คนขายกิฟฟรีนใช่ไหมเห็นไหมพยายามจะจะ discredit เราอีกเปล่าผมนี่แหละคือขายกิฟฟรีนเลยพี่ เออเอากับมันเออ พอคุยไปสักพักเขาถึงรู้ว่า นี่ไม่ธรรมดา เห็นไหม ถ้าพอเขารู้ว่าไม่ธรรมดาเขาอยากสนับสนุนถูกไหมฮะ นี่แหละครับ ก็ต้องบอกว่า ก็มาแบ่งปันเนื้อหาค่อนข้างเยอะนะครับ เนื่องจากว่าธุรกิจตัวนี้ค่อนข้างที่จะ รายละเอียดเยอะมาก นะครับแอปใหญ่มากและสวยมากเลยครับโอเค อ่า งั้นคุณทุมก็เข้ามา แชร์ความคิดเห็นกันหน่อย
ทุมฟังแล้วจริงๆแล้ว
ไปก่อนของผมก่อนครับผม
อ่าโอเคค่ะคุณพงษ์คะเดี๋ยว Pathum ขอแชร์ให้ท่านฟังนิดนึงค่ะวันนี้เนี่ย อ่า Pathum ก็ทุกๆครั้งที่มีการประชุมอ่ะพวกเราก็จะมาคุยกันก่อนนะคะว่าวันนี้เราจะประชุมเรื่องอะไรและสิ่งที่สิ่งที่ Pathum ก็ก็รู้สึกว่าวันนี้เนี่ยมีมีสิ่งที่ทำให้ Pathum รู้สึกประทับใจมากๆก็คือว่าเราทำ role play กันนะคะ role play ก็คือการทำเหมือนกับบทบาทสมมุตินะคะคุณพงษ์ก็ ถามนิดนึงนะคะว่าถ้าเกิดว่าเราเป็นคนขายแอปเนี่ยเราจะ เราจะแนะนำเขายังไงก็สนุกมากค่ะแล้วก็ <laughs> มันมันเหมือนกับที่คุณพงษ์มาเล่าให้ให้เพื่อนๆฟังเมื่อกี้นะคะที่ไปเจอคนที่เขาขาย เขาขายอาหารแล้วก็ เขาก็มีความรู้สึกว่าเขาอยากจะทำออนไลน์ซึ่งซึ่ง ตรงนั้นเนี่ยมันมันเป็นจุดเล็กๆที่ที่คุณพงษ์บอกว่าแค่นั้นนะคะมันก็เป็นเรื่องที่เรามีความรู้สึกว่าแอปแอปของเราน่ะขายได้แล้วนะคะวันนี้ Pathum คิดว่าเนื้อหาที่ที่คุณพงษ์บรรยายวันนี้สุดยอดมากๆนะคะก็ตอนนี้ Pathum กำลังอัปโหลด ไฟล์ที่จะขึ้นในในประชุมย้อนหลังเนี่ยได้สองตอนแล้วแล้วก็ตอนสุดท้ายเนี่ยถือว่าสุดยอดมากๆนะคะก็เดี๋ยวยังไง Pathum อยากจะให้